มีลูกศิษย์ของครูเอวาในหลายคนเลยนะคะ ที่มาปรึกษาครูเอวาว่าอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เพราะเห็นโอกาสของการสร้างตัวให้รวยแล้ว ควรจะเริ่มยังไงนะคะ ครูเอวานะคะบอกเลยว่าการเริ่มต้นที่ดีที่สุดไม่ใช่การเริ่มต้นที่คุณไปหาสินค้ามาขาย เมื่อใดก็ตามที่คุณอยากจะพาตัวเองมาสู่การทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ แล้วคุณคิดว่าคุณจะขายอะไรดี คุณพลาดแล้วล่ะค่ะ เพราะการขายสินค้าบนโลกออนไลน์ยังไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากการที่คุณต้องสต็อกสินค้าจำนวนมากๆนะคะ คุณสามารถเปิดบิลมาทดลองกินทดลองใช้กับตัวของคุณได้ก่อนนะคะ แต่จะหากถามว่าจะเริ่มต้นยังไงดีสำหรับคุณแล้วนะคะ ถ้าหากคุณต้องการขายสินค้าบนโลกออนไลน์อย่างยั่งยืนนะคะ คุณจะต้องเริ่มต้นจากการมีตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ เมื่อคุณนะคะมีตัวตนบนโลกออนไลน์แล้ว จงขายสินค้าที่มาจากตัวของคุณเอง คุณมีปัญหาอะไร ตรงนั้นแหละค่ะที่จะทำให้คุณนั้นสามารถขายสินค้าบนโลกออนไลน์ แล้วคุณประสบความสำเร็จได้ค่ะ มีตัวตนก่อน แล้วเริ่มต้นขายสินค้า มีตัวตนก่อน แล้วเริ่มขายสินค้า สินค้ามันจะงอกมาจากตัวของคุณ นี่คือ key แพงมากๆเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเรียบเรียงให้ได้นะคะ แล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ชนะเกมออนไลน์ แล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ขายออนไลน์และประสบความสำเร็จ ส่วนใครนะคะที่อยากจะมา coaching ปรึกษากับครูเอวานะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด แอท เค อาร์ ยู เอ วี เอ หนึ่ง ได้เลยนะคะ